MTV FastForward
เหนื่อยยัง
มีหลงมีหลงด้วย
เหนื่อยไหมครับ
ดี
ไม่เหนื่อยอีกรอบไหมครับ ไม่ต้องครับ
แรงดีไม่มีตกจริงๆนะเนี่ย
โอเคคือเมื่อกี้เถียงกันอยู่ว่าเอ้ยจะร้องดีไหมสรุป
สักสักหน่อยแล้วกันน่ะ
สักหน่อย
พี่โบพี่โบจัดการ
เพลงอะไรเพลงไหน
เพลงเอาเป็นเพลงนิดนึงแล้วกันเป็นเพลงอื่น ๆอีกมากมายกัน
อ่า
มากมาย
เด็กนี้ไม่ยอมเรียนเดเรียนเพราะเหตุใดลองตอบกันไหม
เด็กไปเพื่อใจเบ่ง
แม่ให้ไปขายของครูสอนไม่ดีเองเด็กรักเป็นนักเลงอื่นๆอีกมากมาย
ประมาณนี้ครับประมาณนี้เอาไปหน่อยนึงก่อน
ผ่านเลยผ่านเลย
เออ
เอ เอฟ ทุกคนเป็นนักร้องอยู่แล้วนะครับแต่ว่าเรื่องของการแสดงคือการที่ต้องมาร้องด้วยแสดงด้วยเนี่ย
ครับ
ยากง่ายยังไง แล้วก็เอ่ออันไหนที่แบบว่าต้องหนักใจมากกว่า
เออคิดว่าด้วยความที่เป็น musical นะคะ
ครับ
เป็นการเอื้อ
เป็นการเอื้อ
ของพวกเรานะ เพราะว่าเหมือนกับว่าเหมือนกับว่าเวลาเราพูดอะไรเงี้ยเหมือนกับว่าเราถนัดการร้องเพลงมากกว่า ถ้าเราได้ร้องเพลงไปด้วยเนี่ยมันเป็นช่วยในการสื่ออารมณ์
อ๋อ
ทำให้เรา get กับ character ของตัวละครหรือว่าบทตอนนั้นเนี่ยมากยิ่งขึ้นกว่าแบบการพูดสคริปต์เฉยๆอะไรเงี้ยเหมือนนักแสดงอะไรเงี้ย
พูดง่ายๆก็คือแก้เขินนั่นเอง ก็คือเออมันช่วยทำให้แบบว่าเป็นตัวของตัวเองได้มากขึ้นอย่างนี้ใช่ไหมครับอืมแล้วความพร้อมดีกว่า ตอนนี้พร้อมกี่เปอร์เซ็นต์
ซ้อมไปครบหมดทุกฉากแล้วครับ
ครับ
เป็นตอนนี้เหลือการประกอบเนาะ
เดินประกอบร่าง
ประกอบประกอบเอาเอาเอาแต่แต่ละส่วนมารวมกันให้มันเป็นนะฮะความสมบูรณ์เกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะตอนนี้ก็ต่อต่อบททุกฉากแล้ว
ครับ
เหลือเอาเพลงเข้ามาใส่
และตัวฉากเสร็จหรือยัง
อันนั้นไม่ใช่ของไม่เกี่ยวกับเรา
ฉากนี้ก็เป็นฝ่ายของฉากฝ่ายของอะไรไปนะ
นึกว่าแบบ เอ เอฟ อาจจะไปช่วยไงเอ้าพี่พวกผมมาเอง
นี่คือ
คือจ้างมาทีนี้ต้องทำทุกตำแหน่งเลยใช่ไหม
เอาให้ครบเอาให้คุ้ม
เล่นอยู่หน้าเวทีปุ๊บต้องวิ่งไปเปลี่ยนฉากเองด้วยอ่า
เสื้อนี่สำหรับทำอะไร
ไม่ไหว
ทำ stage
เหนื่อยไปอ่ะ
ไม่ใช่ละเออ
อ่ะแล้วเรื่องฮาฮาที่เกิดขึ้นมีไหมพี่คือตอนนี้ผมอยากเผาผมอยากแบบให้ทุกคนเผากันให้เต็มที่เลยตอนนี้
ต้องมีเยอะแยะแน่
ไม่ค่อยมีล็อก
พี่บอยตด
นั่นไงกำลังจะบอกไม่ค่อยมีล็อก
ไม่ทันแล้วล่ะ
ไม่ทันแล้วออกมาเลย
ไม่ใช่ตดธรรมดา
ใส่มิ้นใส่หน้ามิ้น
ตดหน้ามิ้นเลยครับผมอาก
มันไม่ถึงขนาดนั้น
สลบไปสามวัน
ไม่ใช่คำว่าหน้าค่ะใช้คำว่าหัวค่ะ เพราะว่ามิ้นนอนอยู่มิ้นนอนอยู่พี่บอยก็มาเลยมิ้นแอบนอนหลบมุมอยู่เลย
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งกระโดด
ไม่ทันแล้ว
ให้ให้โจทย์เขาเขาฟ้องอ่ะ
คันนะเนี่ย
พี่บอยด้วยความเอ็นดูน้องไงคะก็อ่ะ มาหย่อนตูดอยู่ข้างๆโซฟาเผื่อจะช่วยน้องได้ เผลอตดออกมา ไม่รู้เผลอหรือตั้งใจค่ะ แต่ว่าดังมาก
เอาดังด้วย
อ๋อคือขั้นตื่นนะคะ
โอ้โห
เห็นน้องเขาง่วงแล้วเขาต้องเข้าฉากต่อไปแล้วแล้วผม
จะได้ alert
ปลุก
พันหนึ่งเสียง
ที่แท้ที่เป็นคนอย่างนี้
เป็นไซนัสเลยเนี่ยที่เป็นไซนัสที่พลอยแล้วโดน
เฮ้ยว่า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 
คือตอนนี้จมูกมีปัญหา
โอ้โห
มีปัญหาที่
จมูก
ที่แย่กว่านั้นนะครับโปรดิวเซอร์ของเราพี่เอก เอาเรื่องนี้ไปลงใน Twitter เลย รูปอะไรเสร็จสรรพมากมาย
เอาแล้ว
กระจายข่าวกันสุดฤทธิ์เลยนะคะ
ก็ image ที่ค่อยๆเสียไปแล้ว
มันไม่ค่อยมีดีเหลือ
มีอีกไหมมีอย่างนี้อีกไหม
ความโก๊ะกังของพี่โบค่ะ
แกก็เยอะนะแกนะตัวเล่าน่ะ
เมื่อกี้โลกจริงว่าพี่กำลังจะอ้าปากพูดอะไรนะพี่นัทเล่าละกัน
อะไร
หนูจะได้โดนไม่เยอะ พี่โบเขาจะมีแบบว่า พูดคำศัพท์ไปศัพท์มาบ้างอะไรอย่างเงี้ยตอนช่วงเบลอๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ชอบแบบฮะบทฉันเหรอบทบทเหรอบทบทเราเหรอตาเราเหรอเอ๊ะอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เฉลียงอยู่บนเฉลียงอยู่บนเฉลียงอะไรอย่างเงี้ย
คือมันต้องพูดประมาณว่าแบบ เออพูดพูดได้ไหม
อันนี้ผิด
เออ
ใช่
เออคือมันพูดสลับคำไปสลับคำมาค่ะจนทุกคนฮะมันไม่ใช่มันไม่ใช่บทนะอะไรอย่างงี้
ไอ้นี่ดีกว่า
น้องมิ้น
ไอ้นี่
น้องมิ้นเนี่ย
ไอ้นี่เลย
สุดยอดมาก
จะเยอะจะเยอะ
คือ คือเรียกผิดหมดเลยเรียกชนะลม
แล้วแล้วมหาชนะลมเรียกชื่อตัวเองปุยปุย เราแบบเอ๊ะ
ปัญหาของคนปกตินะ
ปุยปุยอย่างเงี้ยแล้วตัวเองเป็นคนพูดเรียกชื่อตัวเองปุยปุย
อ่านะมันเป็นผลของการอยู่เมืองเอกเขนกมากเกินไปใช่ไหมครับ
เราจะเบลอ
เออดูเบลอ เบลอนะ
มีมีอีกไหม
มีอีกไหม
ผู้ชายข้างบนเนี่ยตัวละครลับมีอะไรเผาไหม
เป็นไงเป็นไงเออพี่อยากรู้จริงๆว่ะมีอะไร
เขาเขาลับมากเขาซ้อมกันลับๆด้วยเรายังไม่เคยเห็น
เออเราไม่เคยเห็นเขาซ้อมเลย
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนไม่เคยเห็นพี่สูบนี่เขาแสดงอยู่ด้วยไหมคะเนี่ย
แสดง
แสดง
แต่เป็นคนละส่วนกับเราไงครับ
ใช่เป็นก็บอกแล้วว่าชื่อว่าเป็นตัวละครลับ
ครับครับ
เรื่องก็จะเป็นเรื่องลับๆ
ครับ
หนึ่ง
ก็ยังไม่มีใครรู้ครับ
แง้มมานิดนึง เขาอยากรู้
แต่จริงๆตัวละครเขาเนี่ยคือทำให้เรื่องทั้งหมดเกิดขึ้นเลยนะ
ถูกต้อง
ใช่คือถ้าถ้าถ้าไม่มีผมสองคนเนี่ยก็เรื่องนี้อาจจะไม่สมบูรณ์
ขนาดนั้นเลยเหรอฮะ
ครับ
เรียกได้ว่าสำคัญมากทีเดียว
เพราะว่าผมเป็นตัวสำคัญในการยกฉาก
ไม่มีใครเปลี่ยนฉากนี้
โอเค
ที่แท้
โอเคเราก็เห็นตัวอย่างความสนุกสนานของความเข้าขากันดีของ
อ่ะ
เอ เอฟ ไปแล้วเรียบร้อยนะคะ สุดท้ายฝากกันหน่อยดีกว่าค่ะ
อืม
เอาเรื่องเป็นราวดีกว่านะ
ใช่ค่ะ
เอา
จากละครเรื่องมันยาวนะ
อยากจะเชิญชวนทุกคนนะครับอยากจะขอเน้นเรื่องการเปิดใจแล้วกัน เพราะว่าธีมอย่างหนึ่งของเรื่องเราก็คือเรื่องของการเปิดใจนะครับก็อยากจะให้ทุกๆคนไม่ว่าจะเป็นแฟนเพลงเฉลียงแฟนเพลง เอ เอฟ หรือแฟนละครเวทีหรือไม่ใช่แฟนทั้งสามอย่างนี้เลยเนี่ยอยากให้ลองเปิดใจมาดูกัน เพราะเราทุกคนเนี่ยพร้อมกับนักแสดงอีกมากมายทีมงานมากมาย เตรียมสิ่งดีๆมาให้ทุกคนได้สัมผัสกับความเป็นเฉลียง แล้วก็ได้ข้อคิดดีๆกลับไปนะครับแล้วก็เชื่อว่าเนี่ย ทุกคนจะได้รับความประทับใจกลับไปไม่มากก็น้อยในแบบตัวเองได้กลับไปคิดได้กลับไป ค้นพบสิ่งใหม่ๆกับตัวเองกับชีวิตของตัวเองด้วยครับ
โอเค ตั้งข้อสังเกตนะ สัมภาษณ์ทีไร
ครับ
เวลาเราบอกให้ฝากหน่อยแล้วคนแรกตอบยาวคนอื่นเครียด คนอื่นเริ่มคิดละเฮ้ย
ต่อไป
พูดอะไรต่อดี
เป็นตัวแทนไป
คนหลังสุดไม่เครียดเลยครับเพราะอะไรรู้ไหมครับเหมือนพี่นัทครับ สบายสบาย
อ๋อจริงเหรอ งั้นงั้นลองฝากหน่อยไหม
ฮะ
ฝากรายละเอียดรายละเอียด
รายละเอียด
รายละเอียด
รายละเอียดแล้วกันนะครับพี่บอยครับ
ยังไงก็จองบัตรแล้วกันนะครับง่ายๆเลยฮะตอนนี้ก็ v v booking com นะครับก็เข้าไปแล้วก็ในนั้นก็จะมีรายละเอียดนะฮะว่ามีรอบวันไหนนะครับเราโชว์วันแรกคือวันที่สองตุลานะครับถึงวันที่สิบแปดนะครับเล่นทั้งหมดวันศุกร์เสาร์อาทิตย์วันเสาร์อาทิตย์มีสองรอบครับผมวันศุกร์มีรอบเดียวเล่นที่ M Theater นะครับผมที่ถนนเพชรบุรีครับผม
ครับ
ฮะ
เวลาเวลา ให้ครบไม่เมียเขาอาจจะไปเที่ยงคืนอะไรอย่างงี้ไม่รู้
ไม่ถ้าถูกจองไว้แล้วเขาจะรู้ว่าเวลาไหน
เราไปต้องไปอ่านกันเราเองไปดูกันเราเอง
บัตรราคา
บัตรราคาตั้งแต่เท่าไหร่ครับพี่บอย
แปดร้อยบาทครับ
ถึง
ถึง สามพันห้าร้อยครับผม
แต่ว่าสามพันห้านี่พิเศษมากๆเลย
พิเศษ
พิเศษมากๆ
ครับได้มานั่งบนเวทีนะครับ
ร่วมแสดงกับเราด้วย
นั่งบนตักพี่นัทพี่นัทเลยครับผม
ก็คือได้ร่วมมีกรีดอ๋อโอเคค่ะ
แต่ว่ารับรองนะคะว่าทุกคนออกมาจากโรงละครต้อง ออกมาพร้อมกับรอยยิ้ม
ใช่ครับ
ค่ะก็ใคร สนใจก็จับจองบัตรกันได้แล้วนะคะวันนี้ก็วันนี้ต้องขอขอบคุณมากๆเลย
ต้องขอขอบคุณนะครับทุกคนที่มาให้สัมภาษณ์ด้วยครับ
สัมภาษณ์ในวันนี้นะคะขอบคุณมากเลย
ยินดีมากครับผม
โอเค
โอเคค่ะแฟนคลับหนาแน่นพอวันนี้อบอุ่นแล้วก็แบบว่า มากๆเลยเป็นครั้งแรกใช่วันนี้เธอกับบีต้องหมดหน้าที่เพียงแค่นี้แล้วนะคะเวลาหมดแล้วโหเสียดายมาก
ได้เวลานอนละไม่ไหวแล้วง่วงละ
โอเคค่ะงั้นไปแล้วกันนะคะเจอกันใหม่คราวหน้าค่ะสวัสดีค่ะ
MTV FastForward.